ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ ขอบคุณมากครับ
พบกันเป็นประจำไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะว่าเรามีทั้งเมนูและมีทั้งของฟรี
ทำไมอ่ะทำไมเพราะอะไร จริงหรือเปล่า
จะรอช้าอยู่
อืมอืม
คนนี้ตบแต่
นี่ นี่ตบพร้อมกันเลยใช่ไหม
ตบพร้อมกันแล้วโดน
ตบพร้อมกันเลย แกล้งเขานะแกล้งเขาตลอดรายการ
เออ
ไม่แล้วอันนั้นเขาก็ไม่ได้ผิดนะเพราะอันนี้ก็ไปยืนอ่อยเขา
เออ
เออใช่ใช่ใช่เออใช่เออจริงด้วย
แกล้งเอาไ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 งไปยืนอ่อยเขาอะ
ไม่ไม่ไม่
อ่ะขอโทษหนู
แบบยั่ว
ไม่เอา
อ่ะขอโทษหนูอ่ะ
ยั่ว
คือถ้าขึ้นศาลเนี่ยหนูจะฟ้องยั่วบันดาลโทสะ
ขอโทษ อ๋อ
เออ
ข้อหายั่วบันดาลโทสะ
อ่ะขอโทษหนู
มามา
พอกันพอกัน
ไปมีของฟรีวันนี้แจกอะไรก่อนแจกก่อน
วันนี้มีเราแจกของ
แจกก่อน
ยังไงอะครับอ่ะ
เวลาเราจะแจกของเราก็ต้องเอาของดีๆมาแจกของที่ว่าวันนี้ท่านผู้ชมท่านจะต้องชอบแน่นอนเลย
ครับ
ครับ
ท่านชอบทานอะไรที่เรียกว่ากระทะร้อนไหม
ไม่ช
โอ้โ
นะกระทะ
อบ
ห
ไฟฟ้าเงี้ยนึกออกไหม
ต้มก็ได้ปิ้งก็ได้
ได้หมดเลยวันนี้เราแจกชุดกระทะไฟฟ้า two in one
อืม ครับ ไอ้ยะ
คือใช้ได้ทั้งต้มใช้ได้ทั้งปิ้งใช้ได้ทั้งย่าง
อ่า
ครับ
เหมาะสำหรับปาร์ตี้ในครอบครัว
ถูกต้อง
ครับ
สามารถปรับระดับความร้อนได้ตามที่ปรารถนา
ใช่
แต่ว่าคำที่ว่าตามที่ปรารถนาคือตามที่เขาบอกนะไม่ใช่ปรารถนาจะปรับได้สักแสนแสนองศา
โอ้ไม่ได้ไม่
โอ้
อย่างเงี้ยไม่ได้ไม่
ได้ไม่ได้
no no no
ได้ไม่ได้
ก็คือร้อนจนจนอาหารน่ะสุกได้ตามที่ต้องการ
แต่พอฟังปุ๊บจะใจเย็นทันทีเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้โทรเลยท่านจะใจเย็นทันทีเพราะว่าราคาเนี่ย
ครับ
ครับ
สามพัน บาทต่ออันนะฮะ
โอ้
เครื่อง
ต่อเครื่องนะฮะ
โอ้โห
แล้วแจกทั้งหมดสิบเครื่องนะครับมูลค่าทั้งหมดสามหมื่นบาท
สามหมื่นบาทครับ
ไม่ใช่ถูกๆนะฮะนี่ฮะนี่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 
เก้า
อ๋อใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเขาไม่ใช้เขาไม่มีมาแว่
ใจเย็น เออใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่ที่ทำนี่เสียได้ตังค์
อ๋อ
อ๋อจะได้ตังค์
คืออยากจะบอกว่าเก้าท่านนะครับสำหรับผู้ที่โทรเข้ามาอีกหนึ่งท่านนะครับ
อ่า
ใครที่เป็นสมาชิกนิตยสารครัวคุณต๋อยแล้วจับ หมายเลขสมาชิกขึ้นมาแจกไปเลยหนึ่งเครื่อง
ใช่
นะครับรีบนี่อันนี้สมมติว่านี่ต้มใช่
อ๋อ
นี่
อ่า
ไหมอันนี้ย่าง
อ่ะ อันนี้ปิ้งปิ้งอ่า
นี่ย่าง
อ่านี่ปิ้ง
ย่าง
ปิ้ง
ฮะ
อ๋อแล้วก็เอา
ปิ้ง
แช่แช่แช่
เนื้อเนื้อวางเลย
อ๋อ
อืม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 
คนที่ชอบทานหมูกระทะ
อ่า
เออเออเออ
ท่านไปหมูกระทะท่านต้องทำอย่างนี้อันนี้ไม่ต้องเลยนี่ใช้นี่ได้เลย
ครับ
อ่า
ได้หมดเลยเห็นไหมมันเป็นความสนุกสนานนี่อย่าไปแกล้งคุณณวัฒน์เขาให้เขาทำคุณณวัฒน์จะทำอะไรไหนบอ
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
ไม่ใช่ผมจะติดไฟแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเห็ดย่างนิดนึงเพราะเรามีน้ำจิ้ม
กสิ อ๋อคุณจะ มีเห็ดออเรนจิหรือเปล่าอ๋อ
นี่ออเรนจีเอ
อ๋อคุณจะย่างเห็ดอ๋อถ้า
อ ใช่
อ่ะ
ย่างเห็ดโอเค
ในระหว่างนี้ต้องบอกว่าท่านโทรศัพท์เข้ามาเลยนะครับบอกแล้วนะฮะชุดกระทะไฟฟ้าอันที่เห็นอยู่นี่คือ
ครับ
two in one นะครับใช้ได้ทั้งต้มทั้งปิ้งทั้งย่างเหมาะสำหรับปาร์ตี้ในครอบครัวความสนุกสนานปรับระดับความร้อนก็ได้ราคาเครื่องละ
ครับ
ครับ
สามพัน บาทนะครับ
ครับ
มีทั้งหมดสิบชุดนะครับแจกแกล้งเขาอีกแล้วแกล้งเขาอีกแล
ก็รวม้มูลค่าทั้งหมด
ว
สามหมื่น บาทนะครับที่แจก
ใช่
คุณไปทำอะไรข้างล่างอ่ะ
เอางี้แล้วกัน ไปอ่านจดหมายให้ไป
เออ
ไป
ได้ได้
ไปอ่าน
ไปปัญหาชาวบ้านมีไป
โดนเขาแกล้งมาหมด
อืม
แล้วนี่ทำเปิดไฟยัง
มันร้อนไหม
เปิดยังอ่ะ
ร้อนโอ้ยปะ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 
สวัสดีครับปะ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 
อย่าไม่ใช่ไม่เกี่ยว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 
สวัสดีครับพี่พี่
อืม
ในชีวิตจริง
ไม่ต้องทำแล้ว
จะมีสักกี่คนที่ตื่นมาแล้วเนี่ยตะโกนร้องบอกกับตัวเองว่า
ครับ
ฉันอยากทำงาน
อืม
ฉันรักงานของฉัน
ครับ
ฉันขาดงานไม่ได้
อืม
คืองานเนี่ยคือชีวิตของฉัน
อืม
นะผมเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่ผมไม่เป็นแบบนั้น
อืม
แต่ผมมีคาถาที่ให้กับคนที่ทำงานพนักงานประจำเหมือนกับผม
อืม
นะครับคาถาของคนทำงาน
อืม
ยกขึ้นมือยกมือขึ้นพนมครับ
ครับ
โอ้ย
ท่องนะโมสามจบ
อืม
อ่า
แล้วก็ก่อนท่องคาถานะครับแล้วก็ท่องไปเลยว่า อาจจะมีเหนื่อยกันบ้างในบางคราว
อ๋อ
อาจจะมีเรื่องราวในบางวัน
อืม
อาจจะมีฝืนใจทำในบางแห่ง
อืม
อาจจะมีเซ็งไปบ้างในบางครั้ง
อืม
อาจจะมีเบื่อกันบ้างในบางหน
อืม
อาจจะมีเหม็นขี้หน้ากับบางคน
อืม
ต้องสู้ทนทำงานไปเพราะได้ตังค์
อืม บางทีเราก็ต้องจำไว้นะฮะไอ้คาถาพวกนี้มันก็ช่วยชีวิตเรา
ถูกต้อง จำไหมนะ
หมายเนื้อเดี๋ยวก่อนมันมีอะไรนะอาจจะมีอะไรตอนท้ายอาจจะมีอะไรเหม็นหน้าอะไรนะ
อาจจะมีอะไรนะประโยคสุดท้าย
อะไร
อาจจะมีเหม็นขี้หน้ากับบางคน
อ่า
อ่า
ต้องสู้ทนทำต่อไป ยังไงก็จะทนทำเพราะได้ตังค์
โอเคเข้าใจแล้วแต่อันนี้ เอาอีกแล้วอย่าไปแกล้งพี่เขานะ
ยืนเฉยๆใส่เสื้อลายสก๊อตแล้วอย่าใจ
เออ
เอางี้ดิเอางี้ดีกว่า
วู่วาม อืม
เอางี้ดีกว่าไปยืนไปยืนนี่ไปยืนนี่อ่าไปยืนนี่
เอาละคุณครูมาแล้ว คุณครูมาแล้ว
แกล้ง
อืมยืนเฉย
จะแกล้งเขาอีกไหม
เปล่าไม่มันไม่ได้ทำครับ
ๆอ่านั่งไปยืนไป
ทำทำเขาหรือเปล่า
มาเปล่าเลย
ฮะ
มันยืน
สมชาย
ครับ
ทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้
มันไม่ได้ทำนะ
แน่ใจนะ
มันทำ
ประวิตรเธอเป็นพยานเปล่าว่าเขาทำป่ะ
ผมเป็นพยานครับ
เขาทำหรือไม่ทำ
ไม่ทำ
เขาทำครึ่งหนึ่งอันนี้ยั่วอีกครึ่งหนึ่ง เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยก็ไปเดิน
หมายความว่า
โอ้ยโอเคโอเค
ยืนยืนยั่วยืน
หมายความว่าสมชายไม่ใช่ความผิดของสมชายคนเดียว
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ความผิดสมชายคนเดียว
ประสงค์เขายั่วเธอเหรอ
ใช่ครับ
เนี่ยเนี่ยล็อกล็อกล็อก
เนี่ยครับ
อ๋อนี่ล็อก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 
ล็อกล็อก
ล้อแผนหนูอ่ะ
เอางี้ถ้างั้นถ้าฉันตีเธอทีหนึ่งฉันจะตีประสงค์กี่ที
แปด
เธอเธอไม่ขี้โกงเธอขี้โกงมาก
อ่ะโทรเข้ามา
อย่าพลาดเด็ดขาดโทรเข้ามานะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับชุดกระทะไฟฟ้า two in one นะครับสมชายโดนทีเดียวประสงค์โดนแปดทีนะครับใช้ปาร์ตี้ในครอบครัวเครื่องหนึ่งนี่
แปดที
สามพัน บาทนะครับทำซูกี้ก็ได้ทำอะไรก็ได้แจกตั้งสิบเครื่องใช่ป่ะ
เราแจกสิบเครื่อง ฮะมูลค่าสามหมื่นบาท
นี่
ใช่
นี่ของจริงนะฮะ
เหมาะกับคนอยู่คอนโดมิเนียมดีมาก
ไม่รู้แต่ผม
ไม่แม่แต่ที่บ้านหนูก็มีนะ
เหรอ
อืม
เวลาหนูทำสุกี้ทำอะไรให้แม่กินหนูก็แบบว่ามาเรียกหลานเรียก
อุ้ยแม่หนูกินแม่หนูกินสุกี้ด้วยเหรอ แม่หนูกินสุกี้เหรอ
เป็น
กินเป็นเหรอ
เป็น
จริงเหรอสมชาย
เป็นครับ จากครูครับ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยพระสงฆ์แปดทีนะ
เห็นเห็นแม่เธอฉันเอาผักบุ้งมาให้ทีไรให้ทำสุกี้แม่เธอเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกหมด เธอเธอเธอบอกแม่เธอกินสุกี้เป็นจริงๆเหรอ
เป็นครับ
แล้วแม่ประสงค์อ่ะ
แม่แม่แม่ประสงค์
ไม่อยู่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 แล้ว
ไม่อยู่แล้ว จริงๆนะแม่หนูกินสุกี้เป็นเพราะว่าเวลาน้ำจิ้มสุกี้มันก็จะทำง่ายๆ
อ่า
ทำไง
ก็เอาใส่กะปิไปใส่พริกไป
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
อันนั้นน้ำพริก
แย่แล้วสมชายเธอเธอแย่แล้วเธอแย่แล้ว
แม่บอกสุกี้ครับ
สมชายเธอเอาแบมือมาเลยถ้าเธอพูดอย่างเงี้ย เธอจะทำงี้อีกไหม
ไม่เอาแล้ว
เธอ
ไม่เอาท
เธอเป็นีเธอจะเป็นเด็กดีไหม
มันเป็นครับ
หันไปขอโทษประสงค์เขา
ต้องโทษ
มันตั้งใจ
โอเคต่อไปนี้จะเป็นเด็กดีแล้วก็จะไม่โดนแล้ว
ครับ
พักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้
ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่อ่ะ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 ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้
ปั้นขลิบครับ โอ้โห มันอร่อยจริงๆนะท่านผู้ชมกรอบผมกินปั้นขลิบมาก็เยอะในชีวิตของคุณอร่อยที่สุด ขอบคุณมากครับ ครัวคุณต๋อย